60 ล้านบาท 60 ล้านบาท
อะไรของลุง
<laughs> 60 ล้านบาทนะลูก
ขายปลาได้แล้วอย่า
ได้แล้วครับปลากับหอย เราจะไปปล่อยปลาปล่อยหอยกันนะครับ ไปกันครับพี่น้อง สายน้ำ ป่าสัก วันนี้น้ำไหลเชี่ยวนะครับไหลแรง ได้แล้วครับปลากับหอย เราจะไปปล่อยปลาปล่อยหอยกันนะครับ ไปกันครับพี่น้อง และแล้วภารกิจของเราวันนี้ก็สำเร็จนะครับผม ได้มาทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ที่บริเวณวัดแก่งคอยนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับผมเย็นสบายครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ